สวัสดีครับผมวันพุธเย็นๆแบบนี้นะผมก็ไม่เย็นนะทุ่มทุ่มละ ก็จะรีวิวส่งงานนะผมงานลูกค้านัดเข้ามาหลังเลิกงานนะครับ เป็น Honda Jazz ตัว GE นะครับผมก็จัดการให้เรียบร้อยผมเพิ่มชุดพับกระจกมองข้างไฟฟ้านะ แล้วก็พับออโต้ให้เรียบร้อยเลยนะครับล็อกรถปลดล็อกรถนะ เดี๋ยวมาดูมุมนี้หน่อย ล็อกรถนะกระจกก็พับเก็บให้นะครับ แบบนี้เลย ปลดล็อก กระจกกลางออกนะครับผมในใช้กระจกเดิมนะผมใช้กระจกเดิมทำตัวมอเตอร์สวิตช์อะไรก็เป็นแท้ตรงรุ่นนะผมประกันให้เลยสามปีนะครับโอเค เป็นแจ๊สนะตัว GE นะครับ ต้องเดินอ้อมทางนี้เดี๋ยวเหยียบปูนเขา เพิ่งเทนะครับ กระจกพับเก็บนะผมก็มั่นใจได้เลยว่ารถเรา สถานะล็อกอยู่แน่นอนนะครับ การบริการประกันหลังการขายผมก็ ไปยาวๆผมสามปีนะครับ เดี๋ยวให้ดูสวิตช์ข้างในรถหน่อยมืด มองไม่เห็นนะครับก็ไม่เป็นไร นี่เป็นสวิตช์เดิมนะครับ นี่สวิตช์เดิม เปลี่ยนออกนะครับ
On.
ก็สามารถกดพับจากสวิตช์ข้างในรถนะผมก็ปกติเลยนะครับ
Connected.
ตอนนี้ก็ ดูนาฬิกานะครับหกโมง ห้าสิบห้านาทีนะครับ ผมจอเรียบร้อยนะครับผมการ กดพับจากสวิตช์ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบพับออโต้นะฮะ ช่วยแจ้งเตือนเราก็เรียบร้อยนะครับผมสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ VG จกไฟฟ้าผมช่างกอบชลบุรีเหมือนเดิมนะ นี่นะผมติดต่อสอบถามได้นะครับช่างกอบนะ ก็บริการติดตั้งด้วยตัวเองนะครับ โอเคเรียบร้อยขอบคุณครับ